ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อช่วยให้คุณคงleptinและ Adiponectin ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อระงับความงาม ความอยากและความหิวโหย ส่วนประกอบสำคัญคือ Irvingia gabonensis หรือรู้จักกันในชื่อมะม่วงแอฟริกัน พร้อมด้วยชาเขียวและราสเบอร์รี่คีโตน นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรจะลองหากคุณเป็นพวกที่ชอบอยากทานอาหารตลอดเวลา มะม่วงแอฟริกันจะช่วยให้การดูแลระดับleptin ราสเบอร์รี่คีโตนจะเสาะหาเซลล์ไขมันทั้งหมดในร่างกายของเรา และทำให้มันพร้อมถูกใช้เป็นพลังงานโดยเพิ่มปริมาณของ Adiponectin นั่นเอง ชาเขียวจะช่วยเสริมระดับอีพิเนฟรินและช่วยเผาผลาญไขมัน 3 ส่วนผสมนี้จะช่วยลดระดับของ G3PDH และลดความเสี่ยงในการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมัน Zen Shape มาในรูปของแคปซูลและแนะนำให้รับประทานครั้งละ 2 เม็ดวันละ 2 ครั้งนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ควรทานก่อนอาหารนั่นเองครับ หญิงมีครรภ์หรือผู้ที่ให้นมบุตรผู้ที่มีภาวะเจ็บป่วย ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะรับประทาน